ครับผมมาวิเคราะห์หลังเกมนะครับโตโยต้าไทยลีกวันนี้มาที่สนามลีโอสเตเดียมครับบางกอกกล๊าสก็โอ้โหเก็บชัยนัดแรกด้วยครับ
ใช่ครับบางกอกกล๊าสเอาชนะการท่าเรือ
ครับ
ได้2-0นะครับสถานการณ์วันนี้เนี่ยก่อนเกมเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ
ครับ ครับผม
บางกอกกล๊าสต้องการคะแนน3นัดพวกเขามี1คะแนนแล้วยังยิงประตูไม่ได้
ครับผม
เหลือเชื่อทีมที่ทุ่มงบประมาณมหาศาลขณะที่ท่าเรือของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำมาดีมากนะครับ
ครับผม
3นัด9คะแนนมองถึงแชมป์แล้วแต่ว่าด้วยผมว่าสถานการณ์ที่กดดัน
อืม ครับ
ของบางกอกกล๊าสแล้วก็แรงบีบที่ทำให้พวกเขาต้องหลังพิงฝา
ครับผม
ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเก็บ3คะแนนนี้ได้
โอ้โหครึ่งแรกเล่นดีมาก
ใช่ครับบางกอกกล๊าสจริงๆแล้วสกอร์2-0วันนี้นะครับพวกเขาน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ผิดหูผิดตามาก3นัดแรกพวกเขา
ครับ ครับผม
เล่น เหมือนเป็นคนละทีม
ครับ
ฟุตบอลเท้าต่อเท้าอาจจะชัวร์ก็จริงแต่ว่าฟุตบอล speed ช้ามาก
ครับ
นะครับขณะที่วันนี้เนี่ย การฉลองสนาม หญ้าต้องบอกสนามหญ้าจริงของพวกเขา
ครับ
เล่นได้ดี control บอลได้ดีแต่ปัญหาสุดท้ายของบางกอกกล๊าสก็คือ
ครับผม
จังหวะจบสกอร์อยู่ดีถ้าวันนี้บางกอกกล๊าสเน้นอีกนิดนึง
อืม ครับ
มี 3-4 ประตูนะครับขณะที่การท่าเรือปัญหาเดิมๆของการท่าเรือก็เริ่มผุดออกมาก็คือแนวรับของพวกเขา
อืม
เริ่มเสียประตูง่ายด้วย
ครับผม